สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกำลังใจสู่ความสำเร็จครูเก่งสายสวรรค์มาแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันกำลังใจกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะคะ วันนี้มีความสุขสนุกสนานนะคะ กับการเดินสายทำบุญนะคะเนาะมีความสุขมากอิ่มอกอิ่มใจค่ะ แบ่งปันบุญกันนะคะครูเก่งวันนี้ไปไหว้พระที่วัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะคะ สวยงามมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นได้ชื่นชมแบ่งปันกันนะคะ บรรยากาศที่ครูเก่งได้ไลฟ์สดนะคะ ก็มันสวยจนเรารู้สึกมีความสุขอะสุขทางใจนะคะ มีความสุขมากๆนะคะไลฟ์ครูเก่งจะไม่เห็นใครนะคะเนาะตรงนี้เนาะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์การแบ่งปันด้วยมาส่งกำลังใจกันคร่าวๆนะคะ วันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมันทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีความสุขอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับชีวิตที่เราเป็นมีความสุขกับสิ่งที่เรามีนะคะเนาะเมื่อเรามีความสุขแล้วหรือว่าเติมเต็มตัวเองภายในได้แล้วความสุขมันก็อยู่รอบตัวเราค่ะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะคะเนาะครูเก่งก็ยังอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอยู่นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวแบตจะหมดก็เลย มาแบ่งปันกันนิดหน่อยนะคะ ก็เลยขึ้นหัวข้อไลฟ์นะคะ แบ่งปันกำลังใจกันค่ะเนาะบ้านนี้ โดยเฉพาะชื่อเพจเห็นไหมคะกำลังใจสู่ความสำเร็จนี่แหละนะคะครูเก่งตั้งยึดตั้งเป็นหลักเลยนะคะ เพราะการส่งกำลังใจต้องแบ่งปันกันทุกวันต้องให้กันทุกวันต้องมีกันทุกวันค่ะ เพราะกำลังใจนะคะ เป็นตัวกระตุ้นให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุขอย่างมั่นคงอย่างมั่นใจนะคะ อย่าลืมนะคะครูเก่งส่งกำลังใจให้นะคะคร่าวๆนะแบตเตือนแล้วค่ะเนาะอืมเนาะแบ่งปันกำลังใจให้ทุกคนวันนี้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขอให้โชคดีเงินเข้าดวงดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ขอให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนหวังเลยนะคะเนาะกำลังใจนะคะ ตรงนี้มีให้เสมอนะคะ อยากให้คุณรู้สึกดีรู้สึกตัวอยู่เสมอว่า คุณคือของดีที่หายากค่ะ คุณคือคนที่มีชีวิตที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีเสมอ ไม่เปรียบเทียบกับใครนะคะ ชีวิตเราเป็นของเราเอง ชีวิตเราเราสามารถนะคะ เป็นผู้พิพากษาให้กับตัวเราเองได้ เป็นหมอดูให้กับตัวเราเองได้ว่าวันนี้เราจะดำเนินชีวิตไปในรูปแบบไหน วันนี้นะคะเราจะมีความสุขในรูปแบบไหน อย่าลืมนะคะ ทุกคนเป็นของดี ทุกคนมีของดีอยู่ในตัว ทุกคนมีความสวยในสไตล์ตัวเอง รวยในสไตล์ตัวเองนะคะ วันนี้เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครมองหาข้อดีให้เจอพัฒนารักการเรียนรู้ค่ะ ถ้าอยาก เป็นแบบไหนหรือว่าอยากประสบความสำเร็จกับเรื่องอะไรนะคะ ลองทำเรื่องนั้นมันซ้ำๆมันบ่อยๆนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณอยากประสบความสำเร็จ มันไม่มีใครหรอกค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ วันนี้ถ้าชีวิตเรายังเจอปัญหา ยังไม่เจอทางออกที่ดีนะคะเนาะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจยังใช้ชีวิตอยู่กับคนอยู่นะคะ เราก็ย่อมจะเจอปัญหาอยู่แล้วครูเก่งเชื่อนะคะเนาะพอเราเจอเป็นไงนะคะ พอเราเจอแล้วปล่อยมันค่ะเนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะเรื่องที่เข้ามาไม่อยู่กับเรานานค่ะเชื่อเสมอนะคะสิ่งที่เราเจอไม่อยู่กับเรานานค่ะมีเข้ามามีออกไปมีเข้ามาออกไปมีความสุขนะคะก็มีความสุขไม่นานมีความทุกข์ก็มีความทุกข์ไม่นานนะคะวันนี้อย่าเศร้านานอย่าทุกข์นานนะคะชีวิตคนเราวันตายไม่รู้นะคะอยู่กับปัจจุบันค่ะมีความสุขทันทีเห็นไหมคะครูเก่งมาอยู่ที่บ้านบ้านเกิดครูเก่งครูเก่งก็มีความสุขในสไตล์เนี้ยความสุขที่ครูเก่งพอใจนะคะความสุขที่เป็นตัวของตัวเราแต่ถามว่าหยุดพัฒนาตัวเองไหมไม่หยุดค่ะหยุดทำความดีไหมไม่หยุดค่ะเดินหน้าทำมันต่อไปทำต่อไปค่ะแล้วก็เชื่อถือเชื่อมั่นเชื่อใจในการทำความดีสร้างความดีความดีเป็นเกราะคุ้มกันเราความดีนำพาความเจริญมาให้เราค่ะนี่เลยค่ะมันเจ๋งที่สุดนี่แหละค่ะส่งกำลังใจให้คนที่ทำความดีนะคะทำความดีอยู่แล้วถ้าวันนี้ยังไม่เห็นผลเราอย่าเพิ่งท้อนะคะการที่เราทำความดีมันไม่มีอะไรหรอกค่ะมันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นั่นแหละบางทีนะคะถ้าเราคิดให้ตัวเองมีความสุขนะคะคิดให้ตัวเองไปข้างหน้าเนาะมันก็เหมือนปลูกต้นไม้กว่าเราจะได้ออกออกดอกหรือว่ากว่ามันที่เราจะได้กินผลเนี่ยใช้เวลานานไหมคะนานนะคะใช้เวลานานเลยทีเดียวใช่ไหมแต่ว่าทำไงคะเราก็ยังรออดทนที่จะกินลูกกินผลนั้นที่หอมหวานได้ใช่ไหมคะ เนาะปลูกมะม่วงยังต้องรอห้าปีได้กินผลมะม่วงได้กินลูกมะม่วงใช่ไหมคะเนาะถ้าวันนี้นะคะเราทำความดียังไม่ส่งผลคุณลองคิดเล่นๆกับการปลูกต้นไม้กว่าจะได้กินผลเรายังรอมันได้ใช่ไหมคะการทำความดีเหมือนกันถ้าวันนี้ยังไม่ส่งผลทำมันต่อไปค่ะแล้วก็ใส่ความเชื่อนะคะว่าความดีนี่แหละเป็นเกราะป้องกันเราให้เราหรือว่านำพาเราเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะคะเนาะโอเคครูเก่งส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้เนาะแบตครูเก่งเตือนแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเรามาเจอกันอีกไลฟ์หน้าแล้วกันนะนะคะขอบคุณนะคะที่ใครที่กำลัง อยู่ด้วยกันหรือว่าชมอยู่ตรงนี้นะคะคุณคือคนที่โชคดีค่ะเรามาเจอกันเราคือคนโชคดีค่ะเพราะว่าครูเก่งก็เชื่อเสมอว่าตัวเองโชคดีว่าตัวเองมีความสุขสามารถมีความสุขได้เติมเต็มข้างในตัวเองได้นี่แหละค่ะมันเจ๋งสุดๆนะคะวันนี้ไปแล้วส่งกำลังใจเล็กน้อยนะคะมีความสุขโชคดีมีความสุขเงินเข้าเงินเข้านะคะวันนี้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้นะคะบ๊ายบาย เด็กๆเล่นน้ำสนุกสนานเห็นไหมคะพวกเขามีความสุขมากๆเลยครูเก่งก็มีความสุขอยู่กับตรงนี้นะคะ ส่งพลังความสุขส่งพลังธรรมชาติสดชื่นแจ่มใสกันค่ะ